นายกสมาคมสตรีไทยสากลร่วมทำบุญฉลองแซยิดกำนันโต บางแก้ว จังหวัดสมุทรปราการ ดร.จิดาภา แต่สกุล นายกสมาคมสตรีไทยสากล พร้อมด้วยคณะกรรมการผู้บริหารสมาคมและคณะที่ปรึกษาสมาคมกลุ่มสตรีสมุทรปราการและดร.เพ็ญจันทร์ ล้อสีทอง ประธานสมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทยร่วมทำบุญเลี้ยงพระเนื่องในวันคล้ายวันเกิดกำนันโต บางแก้ว บางพลี จังหวัดสมุทรปราการ และฉลองปีใหม่ โดยมีคุณปัทมพร กล่อมจิต ภรรยากำนันโตให้การต้อนรับเป็นอย่างดีซึ่งบรรยากาศภายในงานรายล้อมไปด้วยเพื่อนสนิทมิตรสหายร่วมอวยพรมอบของขวัญและร่วมฉลองปีใหม่อย่างเรียบง่ายอบอุ่นและเป็นกันเอง ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้อยู่ภายใต้พระราชกำหนดฉุกเฉินมีการตั้งจุดคัดกรองผู้ร่วมงานต้องตรวจ ATK ก่อนเข้างานทุกคน News24 เจนกิจ ณ ไทยสงฆ์ภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน